สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่ก็ติดตามในจองเตอร์เด็ก เลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้ก็อากาศดีเพื่อนๆครับบ่ายตรงบ่ายสามเลยครับตอนนี้ ก็มีโอกาสได้ขึ้นมารายครับ ก็ช่วงนี้เพื่อนๆดูครับทุเรียนตอนหยดแตกมาแดงแปรบเลยครับ เหมือนกันทุกต้นเลยครับแดงตัวแปรบเลยนะครับ หยดหนึ่งหยดสองเลยครับตอนนี้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอ่าตอนนี้ผมเพิ่ง อ่า ร้านตอนโตนะครับตอนนี้ครับ เมื่อก่อนมันรมครับเพื่อนๆรม ทุเรียนตอนนี้ก็ ด้านนู้นก็ไม่มีกิ่งเลยครับเพราะว่ารมก็เงาโตนี่ครับ เงาโตนะครับ รมก็เนี่ยครับเตรียม ทำให้พวกนี้ครับเจริญเติบโตจ้านะครับในรมเงาของคนอื่นนี่ครับ อ่ากิ่งนะครับกิ่งฟังที่รมนี่ครับจะไม่มีเลยครับกิ่งก็จะออกมาด้านกลางหมดครับ หมาแดงหมาแจ้งแดดครับ อ่าโยดตีดวนดวนนั้นไม่ใช่ตั้งใจตัดนะครับแต่ว่า ร้านไม้เลยครับไม้มันเลื่อนไรครับ แต่วันนี้ผมพาเพื่อนๆมารับชมตอนที่นี้ครับอยู่ใต้ร่มเงาของเพื่อนนี่ครับ การเจริญเติบโตนะครับมันจะ กิ่งของเขาจะ ไปหา กิ่งจะไปหาแสงแดดกับเพื่อนๆกิ่งของเขาจะแตก ไปด้านที่มีแสงแดดกับเพื่อนๆสังเกตดูด้านนี้นะครับ กิ่งงามเพราะว่าด้านนี้มีแสงแดดแต่พอเมื่อก่อนเนี่ยเป็นร่มเงาของตออยู่ครับสตอนะครับสตอต้นเตรียมต้นนี้ครับ ก็เลยทำให้กิ่งที่ว่าด้านที่ร่มไม่มีกิ่งเลยครับ วันนี้ผมก็ทำการตัดแต่งกับเพื่อนๆตัดแต่งกิ่งตรงปุ่มเอากิ่งกิ่งเตี้ยมออกเอากิ่งละกิ่งนี่ไม่ด้วยออกครับ นี่ครับไม่รู้จัดไม้ครับอ่านี่ครับ ตอนนี้ก็ ตามปีเรื่อยๆครับ ปีหน้าน่าจะเป็นดอกครับแต่ลักษณะรุ่งเดียวเพราะว่าเขาเมื่อก่อนเป็นรมเงาของโตครับ เป็นรมเงาของโตทำไมเขาเนี่ยกิ่ง ด้านที่มีรมเงาไม่ออกเลยครับเพื่อนๆนี่ครับวันนี้ผมก็เลยทำการ ตัดแต่งกิ่งไหมครับเอากิ่งเล็กกิ่งเลย ที่ว่าเป็นกิ่งเตรียมออกหมดครับโยดที่โยดเป็นโยดเก้ง ก็เอาออกไอ้เลือโยดเดียวครับกิ่งที่ตั้งปุ่มตั้งตรงมันที่ที่มาองค์ตาก็ตัดโยดออกครับเอาแต่กิ่งกลางเรียงไว้ครับ อ่าครับก็ยังมีบางกิ่งยังตัดไม่หมดนะครับ ก็เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูกิ่งเตี้ยมนะครับ กิ่งเตี้ยมที่เราต้องเป็นที่ต้องเอาออกครับนี่เลย เนี่ยครับกิ่งแบบนี้ ลักษณะกิ่งเตี้ยมที่ว่ากิ่งที่ว่า นี่ครับ หลุมเข้าในนะครับ ต้นจะมาปลูกปิดหมดครับแต่กิ่งเนี้ยจะเล็ก เล็กเลยจะโห้ยลงหลางครับนี่โห้ยลงหลางโห้ยลงหลาง กิ่งแบบนี้ไม่ต้องกวนเอาไว้ครับเพื่อนๆครับ กิ่งแบบนี้มันจะกินอาหารเลยก็ ไม่ใหญ่ครับ ถ้าเราเสียได้นะครับเสียได้ไปได้โก้งเสียได้นะครับมันก็จะทำให้เรา ลำต้นเราจะจะจะเล็กนะครับเราก็จะเยงอาหารนะครับตั้งดีๆต้นกิ่งแบบนี้ออกแล้วเลยครับนี่กิ่งแบบนี้ อันนี้ผมใจ เกี่ยวนะครับอันนี้กิ่งตัดกิ่งไม่ได้ออกมาครับนี่ครับ ผลลักษณะของกิ่งคือกิ่งเตะกิ่งไม่เตี้ยมครับหลุมก้าวใน หลุมก้าวในแล้วก็ตานี่ครับ ลักษณะคือลำต้นมาบีบมาบีบหมดครับไม่มีไม่มีปนรับตรงนี้ครับ แต่ถ้ากิ่งเตะเพื่อนๆดูนี่ครับนี่คือลักษณะของกิ่งเตะครับ นี่ครับ กิ่งเตก็คือจะมีปนรองรับกิ่งนะครับทำให้กิ่งใหญ่อวบนะครับ นี่ครับกิ่งเต ก็คือมีโพนมีมีมีโพนด้านหลังนี่ครับรองรับกิ่ง นะครับนี่ครับรองรับกิ่งกิ่งใหญ่กิ่งเตนะครับ แต่พอกิ่งเตี้ยมแบบนี้ครับ ลำต้นยิงใหญ่นะครับ ลำต้นก็ยิงบีบไอ้ก็เล็กลงเรื่อยเล็กลงเรื่อยนี่ครับกินกินด้านอาหารเรากินด้านอาหารเราบเราครับ อ่าเพื่อนเพื่อนถ้ายิ่งแบบนี้ก็ ตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งเลยไม่ต้องรอไม่ต้องเสียใจครับ ยิงเราจ้ายิงเราอ่าลากเวลาไปมันก็ทำให้เรา อ่าต้องดูแลมันต้องเสียท่านานเสียปุ๋ยไปเยอะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไว้ครับนะครับกิ่งเตเราแต่กิ่งเตไว้นะครับหลักษณะกิ่งเตนะครับ เออกิ่งมันจะตั้งกล้วยนะครับมีป้นรองรับนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาครับเพื่อนๆครับก็ป้ามาดู นะครับกิ่งเตนะครับกิ่งเทียมนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเอาออกได้เลยนะครับ พอเราออกเลยลำต้นก็จะใหญ่ครับโหลต้าหนาเนี่ย อ่าจะถูกส่งไปเลี้ยงกิ่งที่เป็นกิ่งเตอย่างเดียวครับนะครับ นี่ครับโกปาเพื่อนๆมารับชมนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้ตีกับเพื่อนๆยังอีกหลายตอนเลย นะครับเดี๋ยวก็ต้องดำเนินการรีบนะครับ พอกำลังจะเย็นแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ